ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะวันนี้
จะมาเปิดบัญชีค่ะ
ค่ะเป็นบัญชีออมทรัพย์นะคะ
ไปเอาเบอร์ ใช่ค่ะบัญชี
ค่ะทำ เอ ที เอ็ม ไปด้วยเลยใช่ไหม
ค่ะขอ เอ ที เอ็ม ด้วย
ค่ะเดี๋ยวคุณหมอเขียนเอกสารนะคะวันนี้เปิดบัญชีเท่าไหร่คะ
เปิดบัญชีหนึ่งแสนค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวนะ ขออนุญาตสอบถามข้อมูลนะคะ ว่าปัจจุบันคุณหมอทำอะไรมีรายได้เท่าไหร่คะ
หนึ่งแสนค่ะต่อเดือน
หนึ่งแสนบาทต่อเดือนนะคะ ปัจจุบันประจำอยู่ที่โรงพยาบาลอะไรคะ
โรงพยาบาลมหาสารคาม
ค่ะ คุณหมอคะคือตอนนี้ของเรามีตัวนี้ค่ะเป็นแอปบริการบัวหลวง M-Banking นะคะทำธุรกรรมผ่านมือถือค่ะคุณหมอ
ค่ะ อืมตอนนี้สมัครยังไงเอ่ย
ตัวนี้เพียงแค่ ค่ะคุณหมอนำโทรศัพท์มาด้วยไหมคะวันนี้
อ๋อเอามา
ค่ะเราโหลดแอปพลิเคชันนะคะบัวหลวง M-Banking นะคะ
ขอโทษโทรศัพท์หน่อย
อ่าเอากับเลขาเนาะอ่ากับเลขาโอเค
ค่ะเป็นเลยค่ะ
โอเคอ่า
ค่ะเดี๋ยวคุณหมอโหลดแอปพลิเคชันนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วนะคะ
ชื่อนี้เนาะ
ค่ะ ตัวนี้นะคะคุณหมอจะสามารถเช็คยอดเงินโอนเงินชำระสินค้านะคะ ได้
ได้เลยใช่ไหมคะ
ผ่านแอปพลิเคชันเลยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะ
มาแล้ว
ค่ะ อ่าบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพคุณหมอมีหรือยังคะตอนนี้
ยังไม่มีเลยค่ะมีแต่ของแบงก์อยู่
อืมตอนนี้คุณหมอไม่ต้องเตรียมเอกสารอะไรมานะคะแค่บัตรประจำตัวแล้วก็ใบโรคสิทธิ์
อืมได้ค่ะแต่วันนี้ไม่ได้เอามาเนาะจะเป็นวันหลังค่ะ
อ๋อถ้าถ้างั้นหนูขออนุญาตนะคะไปรับกับคุณหมอที่โรงพยาบาลได้ไหมคะ
อ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะถ้าไงโทรติดต่อไปก่อนเนาะ
ได้ ค่ะได้งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะโทรหาคุณหมอก่อนแล้วค่อยไปรับนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะคุณหมอปัจจุบันใช้ลดหย่อนภาษี
ก็มีกองทุนบ้างมีประกันชีวิตบ้างอะค่ะ
มีอะไรบ้างคะ ตัวนี้เป็นบริการกองทุนนะคะ อาร์ เอฟ แอล พี เอฟ นะคะ
อืมของบัวหลวงก็มีเนาะ
ใช่ของเราก็มีนะคะตัวนี้ มีทั้งหมดสิบเอ็ดตัวเลยค่ะคุณหมอ
หักผ่านบัตรก็ได้
ใช่เพราะเป็นการบัตรเครดิตแล้วต่อไปคุณหมอจะซื้อก็ซื้อผ่านบัตรเครดิตหรือซื้อผ่านบริการบัวหลวง M-Banking ก็ได้นะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวงั้นขอไปศึกษาดูก่อนเนาะ
ได้ค่ะถ้าไงเดี๋ยววันที่ ไปรับบัตรเครดิตจะเอารายละเอียดให้คุณหมออีกทีนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ